สวัสดีครับ ได้เวลากลับมาเก็บ mission ของ Batman แล้วนะครับ ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอันนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกฉากจบพิเศษนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเก็บพวกเนี้ย พวกรถ พวกทหารอะไรพวกเนี้ยครับ พวกด่านทหาร พวกหอคอยอะไรพวกเนี้ย แล้วเหลือกับระเบิดอันนี้อันเดียวครับ น่าจะได้เจอกับ Deathstroke แล้วนะครับ
What is it with you and not saying his damn name?
Deathstroke นี่เป็น
Okay.
เป็นศัตรูที่มีความสามารถพิเศษนะครับ สามารถใช้พลังสมองเนี่ย ได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือมนุษย์ทั่วไปเนี่ยใช้สมองได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือความสามารถเขาก็คือจะ รับรู
Establishing the remote link now, sir.
้อะไรได้ไวกว่าคนอื่นมากนะครับ
Reinforcements are imminent.
แล้วก็รักษาตัวเองได้ด้วย
Master Bruce, the militia has moved a sizable heavy armor unit towards your location.
ก็คือถือว่าเป็นศัตรูที่เก่งนะ ในการ์ตูนนะผมเคยอ่านคร่าวๆเอาเหมือนกับว่าพี่แบทคนเดียวนี่ไม่ไหวเหมือนกันโอ้โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวเยอะจังเลยข้างหลังโอเค โอเค โอเค
The bomb's payload is exposed. I can use the power winch to trigger a controlled explosion.
Well, Batman, looks like you've been busy.
This occupation's over, Slade. You're done.
You think I care about the militia?
ชื่อสเลดเห รอ เดสโต๊ก
About Gotham? I'm an assassin, Batman.
คิดว่าฉันแค่เกี่ยวกับทหารเกี่ยวกับแทมเหรอฉันเป็นนักฆ่าแบทแมน
And I came here tonight to do one thing.
Then do it. Grand Avenue, Slade. I'll be waiting.
นั่น มีจุดนัดนัดพบแล้วนะฮะ มีจุดนัดพบแล้ว แกนอเวนิว
Grand Avenue. I'm coming for you, Slade.
I imagine he's rather aggrieved at your success so far this evening.
ชื่อสเลดนะครับ
You'll have to be at your best to beat him.
ต้องเรียกรถมาเนี่ย โอเค
Alfred, raise the bridges. He's not getting off this island.
Yes, sir, but please be cautious.
อ้าวให้อัลเฟรดยก สะพานขึ้นนะครับ
Scans indicate that Deathstroke's tank has a three hundred sixty degree field of vision. He'll be impossible to catch unaware.
โอ้โหรถ ถัง
Do you know what every guy who's fought with me and walked away has in common, Batman? I got them next time.
มีรถถังอะไรมาเล่นกับเราเนี่ย อ๋อ ไอ้คันนี้นี่เอง
You better pray that car's invisible. Initiating scan.
นี่แน่
Cobra tank down. Holding formation. Four still in operation.
นี่แน่
Cobra offline.
โอ้ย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 
Cobra tank down. Holding formation.
โอ้โอ้หันมาหันมา
Just two remaining.
โอ้โอ้ตัวพ่อมันมาอ้อมไปเก็บตัวด้านหลังมันก่อน
Cobra offline. I've got support nearby. I'm sending it in.
เฮ้ย เอา
I'm too strong for you.
เฮ้ยถ้าคันพ่อ เห็นงี้คันลูกมันก็เห็นนะเนี่ยตึ้ง
I'll find you. You're gonna lose eventually. It's inevitable.
โอเคคันสุดท้าย
You can't hide forever.
อืม
I will find you.
เฮ้ยไอ้คันนี้มันยังไงเนี่ย
Face me, Bat!
ไม่มีจุดอ่อนใช่ไหมบวกเลยใช่ไหม
I'm here, Batman. Let's play. You're not getting away!
อ่า โอ้โห
You won't escape!
โอ้ยใช้ missile ได้นี่หว่า <laughs> โอ้ อย่าบอกนะจับได้แล้ว แค่นี้ ไม่มีฉากสู้กันตัวตัวเนี่ย โถ อุตส่าห์อวยไว้ตอนก่อนเริ่มต้น โอเคจับเข้าคุกเหรอ อุตส่าห์โมไม่เยอะตอนเริ่มต้นว่า ใช้สมองได้มากกว่ามนุษย์ทั่วไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ เอารถถังมาสู้กันซะงั้น เออ ดูซิว่าจะมี จุดเปลี่ยนอะไรไหม จะมีอะไรที่ไม่คาดคิดไหม จะได้บวกกันไหม
Move it, Slade.
เร็วไอสเลด
You call this a prison?
You think it's wise to put me in here with all these lesser warriors? You might not have any prisoners left when you return.
อือฮึจะบอกว่าถ้ากลับมาคงไม่มีนักโทษ อยู่แล้วนะ จับเข้ามาอยู่กับใครวะเนี่ย อ๋อสแกโค <laughs> แล้วใครนั่งอยู่ตรงนั้น อ๋อ เจ้าสแต็ก ซิมอนสแต็ก เอาละ ต่อไปเป็น ภารกิจนี้ละกันนะฮะ
Lucius is out of contact. I don't like it. I'm going to investigate.
Wayne Tower is locked down, sir. The only way in will be using the elevator in the underground parking garage.
ตึก อ่า บรูซเวนตอนนี้โดนล็อกนะครับ แล้วก็ติดต่อกับลูเชียสไม่ได้ ต้องเข้าทางลิฟต์ทางใต้ตึก
Outrun that thing!
โอเค ถึงแล้วนะฮะ
Can't believe the losers in this town spend a decade getting the crap kicked out of them by Bruce.
ได้ยินเสียงเพนกวินด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 เจอกัน อืม เปลี่ยนชุดเรียบร้อย
Mister Wayne?
ส เวน
I thought you managed to get out. It sounds terrible out there.
ฉัน เข้าใจว่าคุณอยู่ข้างนอกข้าง นอกแย่มาก
What are we gonna do?
Don't worry.
จะเกิด
This'll be over soon.
มันแย่มากไม่ต้องห่วงมันจะจบลงเร็วๆนี้
Bruce? It's Vicky. Are you there? I know you're listening to these messages.
วิกกี้วิกกี้
Look, if it's about that article, blame Ryder. I had nothing to do with it, I swear. Call me, okay? I miss you, Brucey.
วิกกี้ยังไม่ตายกันเนี่ย อ้าว อย่างนี้คือลูกตาไม่ใช่ใช่ไหม
Mister Wayne,
สเวน
I just finished securing the building. Is something wrong?
ผมเพิ่ง ปิดตึกที่ที่นี่มีอะไรผิดปกติเหรอ
Anything I can help you with, sir?
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
I didn't think you'd be coming back here tonight.
ไม่คิดว่าคุณจะกลับมา คืนนี้นะครับ
Is there something I missed?
มีอะไรที่ผมพลาดไปเหรอ
Identity confirmed.
ตกลงใครตัวปลอมกันแน่เนี่ย
Good evening, Mister Fox.
อ๋อไอ้ฟ็อกก็น่าจะตัวจริงใช่ไหม นั่นไงล่ะ โอนเงิน อ๋อพี่แบทเราเพิ่งขึ้นมาถึง ผู้หญิงไปไหนละ
So I finally have your attention. Come and join the party. If you try anything stupid, Wayne Enterprises will be looking for a new C E O.
โอเค เข้ามาจอยปาร์ตี้ดีถ้าทำอะไรโง่ๆจะได้เห็น ซี อี โอ คนใหม่นะ
Alfred, I'm at Wayne Tower.
อาเฟสฉันอยู่ที่เวนทาวเวอร์
We had an intruder earlier tonight. He's taken Lucius.
My word. Any idea who it is?
โดนจับลู เชียโดนจับไปรู้ไหมว่า เป็นใคร
The identity thief, Thomas Elliot.
โจรร้อยหน้าโทมัสอีเลียต
The surgeon? Good Lord, I remember when the two of you were inseparable.
อ่า คุณหมอเหรอ ผมจำได้ เมื่อตอนเด็กๆคุณสนิทกันมากนะ
In a way, we still are. He reconstructed his face using grafts from his victims. He looks identical to Bruce Wayne.
Why on earth would he do such a thing?
ทำไมเขาทำแบบนี้อ่ะ
He says it's personal.
เขาบอกเป็นเรื่องส่วนตัว
I'm about to find out why.
ผมจะ
Don't do anything you might regret, sir.
ดูแล้วกัน ว่ามันเป็นเพราะอะไร อย่าทำอะไรที่เสี่ยงอ่ะท่าน
Bruce Wayne's gone crazy. He's taken Mister Fox.
บรูซเวนบ้าไปแล้ว
Please, do something.
เขาจับตัวมิสเตอร์ฟ็อกไปได้โปรดทำอะไรสักอย่าง
Let him go.
ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ เรากำลังจะต่อรองกันใช่ไหมมิสเตอร์ฟ็อก
For you, Batman.
ฉันมีงานให้นายแบท แมน
Bring me Bruce Wayne,
เอาบรูซเวนมาที่นี่
or I bring down this
ไม่งั้นฉันจะพังตึกนี้
Why Wayne?
ทำไมต้องเป็นเวน
The two of you were friends.
นายสองคนเป็นเพื่อนกันนี่
That brat's family destroyed me.
เจ้าครอบครัวเจ้านี่ทำลายฉัน
Now,
และตอนนี้
I will destroy
ฉันจะทำลายเขา
The Wayne stood by you.
แต่ว่าครอบครัวเวนอยู่ข้างนายไม่ใช่เหรอ
Surgeon Thomas
ใช่ คุณหมอที่ยอดเยี่ยมโทมัสเวน
To think he was once
ฉันเคยคิดว่าเขาเป็นไอดอลของฉัน
Until he ruined everything.
จนกระทั่งเขาทำลายทุกอย่าง
Your parents after the crash.
เขาช่วย
I'm sorry you lost your father.
ช่วย ช่วยครอบครัวนายหลังจากรถชนนะ
Mother's life. He denied me what was right.
เขาช่วยพ่อไม่ได้แต่เขาก็ช่วยแม่ได้นะ
The car crash wasn't an accident.
แสดงว่า
It was you.
รถชนนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุเป็นเพราะนายใช่ไหมนายต้องการให้เขาตาย
I deserve. Bruce
ฉันต้องการสิ่งที่ฉันเคยได้รับบรูซ
Him on a plate. He never had to fight for anything in his life. Now bring me
บรูซเวนมีเงินเยอะแยะไม่เคยลำบากอะไรเลย
And everything he stands for.
ก็คือแค้นพ่อเพราะว่ามันจะฆ่าพ่อแม่แต่มันดันไปช่วยชีวิตแม่กันเหรอ
Take your best shot, Tommy.
ยิงดีๆนะทอมมี่
Bruce.
บรูซ
That's
เหลือเชื่อจริงๆเลย
I should have. He's getting
ฉันน่าจะรู้เขากำลังหงุดหงิด
The gun on me.
เมื่อตอนที่เขาเล็งปืนไปที่ฉันฉันจะมีช่วงเวลาไม่กี่วิที่จะปลดปืนจากเขา
Get a shot off.
ถ้าเร็วไป
I'll do it.
ฟ็อกจะโดนยิงถ้าช้าไปฉันจะโดนยิงโอ้ยนี่แน่
My face.
หน้าฉันนี่ไงหน้าฉัน
I take it you didn't see the news.
Not recently. No, sir.
It's over, Lucius.
มันจบแล้วลูเชียส
The world knows who I am.
โลกนี้รู้แล้วว่าฉันเป็นใคร
I don't know what to say, Mister Wayne.
ฉันผมไม่รู้จะพูดอะไร
What does this mean for Batman?
คุณเวน แล้วมันจะมีความหมายอะไรสำหรับแบทแมนเหรอหลังจากคืนนี้
There will be no more Batman.
จะไม่มีแบทแมนอีกแล้ว
Sure you know what you're doing, sir.
ผมรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ท่าน
Gotham.
ผมรู้ว่าคุณไม่ทิ้งก็อตแทม
Me to do.
ถ้ามีอะไรที่ผมอยากจะให้ทำอะไรก็ได้ขอบคุณใจมากลูเชียส
Alfred, I've detained Elliot at Wayne Tower. I'll have him brought to trial when this is over.
Oh, thank God. And what of Mister Fox?
He's fine.
Oh, that is good news. We'll ensure Mister Elliot sees justice for his crimes when this is over.
โอเค แค่นี้อ่ะเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว โอเค ต่อไป ต่อไป นี่ดีกว่าเนาะ เจ้านี่ดีกว่าเนาะ
Hey, Bruce. I've managed to track down one of Penguin's trucks.
โอเคไนท์วิงติดต่อมา แล้ว
It's by the canal on Bleak Island.
Thanks, Nightwing. I'll approach on foot and shadow it to the weapons cache.
เอาละขอบคุณที่รับชมครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกฉากจบของแบทแมนนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ บ๊ายบายครับ